สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ้านพี่น้อง วันนี้ผมมาเบิง มังคุดเนี่ย มังคุดลองกองเรามีเพียบทั้งทุเรียน ไปดูลองกองก่อน มาเก็บมังคุด ลองกองจากต้นสดๆครับ นี่นะพี่น้องสดๆจากสวนนะครับ จะพาไปดูมังคุดบาน นี่มังคุด มาจะพาพี่น้องมาดูมาชม กำลังสอยลูกมันสุก นี่ถ้าสุกมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่สอยแล้ว ลูกมะเลือมาล่า ใส่เอ โอ้ น่าเป็นแล้วหนึ่งลูก สองลูก ผมก็จะสอย เห็นอยู่หลายลูกอยู่ ตรงนี้ก็มี นั่นก็มี นี่จะสอยพี่น้องเบิ้ง นี่เป็นจังใด ที่สอยมังคุดนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นะ ให้ดูเด้อ ใส่มือเดียวเลยนี่ ถ่าย มือเดียว ชึบนี่ ใส่พี่น้องเบิ้งสดสด ชึบนี่ อ้าวหล่นแล้ว นี่ หนึ่งลูก ใส่มือเดียวจับมือเดียว อึ๊บ หนึ่งลูก เห็นบ่พี่น้อง นี่ลูกหนึ่ง เห็นแล้ว เฮ้ยเยอะ โอ้มือเดียวพี่น้องเลย เอียง ขอถูกขออภัย เอามือถนัดก่อน อึบ อึบ เอ้ยหัก โอ้ไม่หักพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำไม้ใหม่ ไม้หักสต็อปก่อน โอ้พี่น้องหักคอหลอก ไม้สอยหักแล้ว ดูตรงนี้ นู่นสวนทุเรียน นี่ก็ลองกล่อง ยุงเยอะมากพี่น้องเลย ไปแล้วครับพี่น้องพอกันชิปนะ ชิปนี่ ท้ายสั่นๆจะจ่อ โอ้โหดู ไม้ผมหักได้ไงวะเนี่ย ทิ่ม ทิ่มจนทิ่มจนกิ่งไม้หักเลย เดี๋ยวไปซ่อมก่อน มาดูครับนี่ ได้สามหน่วยสามหน่วย มือใหม่หัดเก็บ มือใหม่หัดเก็บ มือใหม่หัดเก็บมังคุดมังคุดเฮ้ย เออมังคุดแหละมันเป็นละมุด มังคุด ใส่เบาๆนะพี่น้อง นี่ นั่นลูกหนึ่ง มันจะแดดส่องนะพี่น้องเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยมาแล้ว มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง ปึ๊บ นี่ นี่ มาแล้วจากสวน สดๆจากสวน นี่ก็ได้นี่ นี่ลูกน้อย นี่พี่น้องเห็นบ่ หลายลูกอยู่เด้อนี่ อึ๊บ หลายหน่วยเลย นี่ลูกนึง ไอ้ล่ะ โอ้โอ้ น้องก็ตีลังกา ตรงเยอะ ตรงพี่น้องนี่ นี่ ขนาด ยุงเยอะยุงเยอะพี่น้องเอ้ย ดูทางนี้ก่อน ดูชอบชอบ ที่อยากถ่ายเลยนี่ นี่พี่น้อง ต้องกล่องนี่ท่านได้สุก ท่านได้สุกแล้ว เข้าป่ายุง เนี่ย สดๆจากสวน นี่ โอ้ยุงลายยุงลาย ยุงเยอะมาก นี่พี่น้อง โอ้ ป่ายุงเลยยุงบานเลยบานไปเก็บเห็ดบาน เต็มอิงติ้ง นั่นพี่น้อง ไปพี่น้อง เจอกันชิปหน้า นี่มันต่ำต่ำ นี่ต่ำต่ำ ขอโทษขอไปได้พี่น้องเด้อมัน สะท้อนแสง นี่ เห็นแล้ว นั่นลูกหนึ่งเห็นแล้ว แล้วก็จะไปเก็บเอา โอ้ยุงเยอะยุงเยอะ ไปแล้วบาท เจอกันชิปหน้า ถ่ายบรรยากาศรอบๆบาท โอ้โหยุง มาเจอกันชิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ ถ่ายบรรยากาศแหละ นี่กับต้นทุเรียน พี่หน้าได้กินแน่ต้นนี้ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ หลุดไม่หลุดหลุด หลุดไม่หลุดหลุด บ่หลุด อีกหน่วยหนึ่ง ไปพี่น้อง สวัสดีครับบ้าน ไปแล้วพอกัน คลิปหน้า พาไปลุยสวนไหนพี่น้องติดตาม ตอนต่อไป วันนี้มาเก็บลองกองเก็บมังคุด
แล้วไปดูไอ้ไอ้ลองกองต้นข้างล่างอะดกดก
มาพี่น้องนี่
ลูกน้อยๆอะลูก
เก็บตก
ต้อยๆ
เก็บตกมังคุด
เขียวๆมีตั้งหลายรุ่นลองกอง
เก็บตกเก็บตก
ถ่ายคลิป ทำคลิป
ไหนไปดูก่อน ต้นที่มันดกๆลองกองก่อนจะปิดคลิป ลองเบิ่งต้นนี้ก็เก็บมาหมดเลยที่กาเก็บมาแล้ว นี่ต้นทุเรียนตัวนี้ เอาไปกินแล้ว ต้นนี้ก็เอาไปกินแล้วที่ว่าลูกดกๆเนี่ยต้นเนี้ย หมดแล้ว นู่นปีหน้า สี่หาต้นนู่นนู่นนู่น ได้กินแน่ปีหน้า พี่น้องเอ๋ยติดตามสวัสดีครับ